มาค่ะแม่แม่เริ่มแล้วนะคะ แม่แม่ช่วยค่าส่งด้วยนะ ค่าส่งของเราไม่แพงค่ะแม่แม่พร้อมโอน 29 บาทเหมาจ่าย ถ้าแม่ไม่สะดวกโอนนะ แม่ปลายทางได้เลย ปลายทาง 60 บาทเหมาจ่ายนะคะแม่แม่แจ้งก่อนปลายทางแพงกว่า เพราะว่ามีค่าบริการบวกเพิ่มจากขนส่งไม่ได้บวกเพิ่มจากทางร้านนะ ของร้านหนูให้เป็นแบบเหมาเลยนะคะ แม่ สั่งของที่ร้าน แม่ไม่ต้องบอกอะไรมากมายเลยนะคะ แม่ฟังดีๆนะ สั่งของที่ร้านแม่แค่บอกรหัส และสีตามที่หนูบอกอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ แม่แม่ฟังรหัสและฟังสีตามที่หนูบอกเวลาอยากได้ของโทรสั่ง ไม่ต้องถามน้องแอดมินว่ารายละเอียดเป็นยังไงน้องเขาไม่รู้ แม่ฟังในไลน์นี้ให้เรียบร้อยก่อนเลยค่ะ ฟังรหัสฟังสีฟังรายละเอียดว่าเราใส่ได้ไหมพอมั่นใจว่าใส่ได้แม่ค่อยโทรไปหาน้องแอดมินบอกน้องเขาแค่รหัสและบอกสีค่ะ แค่นั้นแหละแม่แม่ได้ของตรงปกตรงแบบเลยค่ะสำคัญเลยแม่แม่ต้องฟังให้ดีๆ ฟังว่าเราใส่ได้ไม่ได้ แล้วก็ฟังรหัสแล้วฟังสีนะ แล้วก็แจ้งก่อนนะคะแม่แม่สำหรับลูกค้าใหม่นะคะแม่แม่สั่งของมั่นใจก่อนค่อยสั่งนะแม่แม่นะ ถ้าแม่สั่งของแล้วแม่ไม่รับของนะคะ แม่แม่ปล่อยของตีกลับมาที่ร้านอีกทีหนึ่งนะแม่จะไม่ได้สั่งของจากทางร้านแล้วนะคะแม่แม่นะไม่ได้สั่งของจากทางร้านแล้ว เพราะว่าจะติดแบล็คลิสต์จากทางช่องแล้วบอกเลยว่าแม่เสียดายมากๆนะคะ เสียดายเสียใจมากๆ เพราะว่าของร้านเราเป็นโปรจากโรงงานแม่แม่ให้แม่นะคะ ราคาดีๆเลย มาเดี๋ยวหนูขอเปิดงานตัวนี้แม่ชุดเดท แม่ฟังดีๆนะ ตัวเนี้ยสีเข้าเต็มเลย สีเข้าใหม่ และเป็นพรีเมียมแบบนี้หนูขอให้แม่ดูเนื้อใกล้ๆนะ เนื้อสวยมากๆ บอกเลยอย่าปล่อยของตีกลับนะคะแม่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 จะพลาดเลยนะ สั่งของก่อน 11 โมงนะคะ จะส่งของวันนี้ ของถึงเร็วมากๆ แม่แม่2-4 วันได้รับชุดนะคะ แม่แม่ขึ้นอยู่กับขนส่งปลายทางนะ แต่ถ้าแม่สั่งหลัง 11 โมงจะส่งของเป็นวันพรุ่งนี้นะคะ แม่แม่จะได้รับของช้าไปอีก1วันนะคะ ของร้านเรามีไลฟ์ทุกวันทุกวันเลยแม่ฝากกดติดตามนะคะ มีไลฟ์ตลอดตลอดสั่งได้ทั้งวันเลยค่ะ มาเดี๋ยวหนูจะบอกตัวนี้ให้ แป๊บนึงนะแม่นะเดี๋ยวดูรายละเอียดนิดนึงนะคะ เดี๋ยวดูรหัสให้แม่นิดนึงนะ แม่ฟังรายละเอียดที่หนูจะบอกนะคะ ให้เรียบร้อยเลย ให้ถูกใจให้มั่นใจจริงๆนะแม่ๆนะแล้วแม่ค่อยโทรสั่งกับน้องแอดมินนะคะ ไม่ต้องถามน้องแอดมินเขาเลยน้องแอดมินเขาไม่รู้รายละเอียดนะแม่แม่จะได้ไม่อารมณ์เสียนะคะ แม่ฟังที่หนูไลฟ์ที่หนูจะบอกเนี้ยให้ถูกใจเลยของตามรหัสที่แม่โทรสั่งอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วแม่ไม่ต้องแบบว่าอุ๊ยทำไมมันไม่ตรงกับอะไรอันนี้มันเป็นส่วนของที่แม่ฟังเองนะ อันนี้ร้านเรานะคะ ไม่ได้มียัดเยียดของให้ลูกค้าฟังเองสั่งเองอย่างเดียวนะคะ ของน้องแอดมินหนูก็แจ้งน้องแอดมินแล้วว่า ไม่ต้องยัดไม่ต้องเชียร์ลูกค้านะ ให้ลูกค้าไปถ้าลูกค้าถามอะไรก็ให้ลูกค้าลองไปดูในคลิปในไลฟ์ก่อนแล้วค่อยสั่งนะคะ เพราะว่ามันจะมีปัญหาเวลาสั่งแล้วเวลาแม่ ไม่ถูกใจ แล้วแม่ก็คือบอกว่าของเข้าสวยๆสีเขาเข้าสวยๆนะแม่ๆนะ แม่ฟังดีๆนะคะ ฟังรายละเอียดดีๆนะ มั่นใจก่อนถูกใจจริงๆ ค่อยสั่งอย่าสั่งเล่นๆปล่อยของตีกลับเมื่อไหร่ไม่ได้สั่งอีกแล้วรับงานแต่ละแบบ แม่ๆเนื้อสวยๆพรีเมียมเลย ฟังรายละเอียดดีนี้ตัวฟังรายละเอียดตัวนี้ดีๆนะแม่ๆนะเดี๋ยวหนูเริ่มให้เลยค่ะ รุ่นนี้นะแม่ๆน้องเป็นชุดเดทนะคะ เป็นเดท ผ้าน้องไม่คันเหมือนเดิม งานพรีเมียมเกรดขายส่งแขนนะคะ ใส่สบายตรงแขนเขาไม่มีซับใน แล้วแม่ดูนะ งานสวยจริงๆ ชายกระโปรงอัดพีชให้อย่างดี และเป็นลายแบบเชิงด้วยนะ บอกเลยว่าแพงมากๆกับงานตัวนี้นะคะ อัดพีชแม่ๆทั้งหน้าและหลังสวยๆแบบนี้เลยค่ะ บอกเลยว่าคุ้มและผ้านะ ใช้ลูกไม้พรีเมียมมีน้ำหนัก ใช้ซับในพรีเมียมนะคะทำให้ผ้าเขาทิ้งตัวแบบนี้ค่ะ สวยๆเลย บอกเลยว่าแม่ตัวเนี้ยแม่คุ้มจริง ๆ ถ้าใครปล่อยหลุดจองแม่พลาดมากๆค่ะหนูบอกแม่ๆเลยนะ งานคุ้มสุดๆ ตัวนี้นะคะแม่ๆอกหน้าผ้าน้องนะคะแม่ๆไม่มีแน่นอน ถ้าแม่เดินตามอื่น690 อัพ เนื้อแบบแม่ดูค่ะ ตัวนี้หนูขอให้แม่ๆแค่339นะคะแม่ๆคุ้มมากๆ ลูกไม้พรีเมียมหนูเน้นแม่ๆเลยนะ ตัวนี้แล้วงานน้องเขาอัดพีชสวยๆเลย รหัสด้วยนะคะแม่ๆอย่าลืมรหัส เวลาโทรสั่งบอกรหัสและบอกสีตามที่หนูบอกอย่างเดียวเท่านั้นไม่ต้องนึกสีเองนะ รหัสนะคะแม่ๆดอเด็ก294ตามด้วยสีโอรสตุ่นๆนะคะแม่ๆน้องเขาจะเป็นแบบนี้หนูจะฟังรายละเอียดดีๆเลยนะคะแม่ๆนะ ไม่ต้องถามแล้วนะคะ อกหน้าผ้าน้อง50นิ้ว ความยาวชุดน้องอยู่ที่41นิ้ว เป็นชุดเดทเป็นทรงสุภาพใส่ทำงานได้ น้องเป็น free size ค่ะ มีไซส์เดียวนะคะ อกที่ใส่สวยนะคะ หนูแนะนำว่าอกตั้งแต่38แม่ๆ40 42 44ค่ะ46 48ไม่เกิน50แล้วกันแม่ๆตัวนี้นะคะ ใส่สวยเลยค่ะ ทรงเขาสวยๆแบบนี้และผ้าดีพรีเมียมมากๆ ตัวนี้หนูจัดให้นะคะแม่ๆจะได้ไม่อารมณ์เสียแล้วก็จะได้ รวดเร็วนะคะแม่ๆนะจะได้รวดเร็วนะตัวนี้รหัสดอเด็ก294นะคะตามด้วยสีน้ำตาลอ่อน339 บาทเท่านั้นนะคะลูกไม้พรีเมียมอัดพีชอย่างดีทั้งหน้าและหลังเลยนะคะแม่ดูนะรหัสดอเด็กค่ะ294นะแม่ๆตามด้วยสีน้ำตาลอ่อนตัวนี้339 บาทเท่านั้นนะ ถ้าแม่รับตัวนี้ค่ะแม่ๆรหัสดอเด็ก294ตามด้วยเขียวอมฟ้านะแม่ๆน้องเขาเป็นแบบนี้นะตัวนี้หนูจะเรียกว่าเขียวแม่ดูเนื้อซับในนะอันนี้หนูส่องให้แม่ๆดูเนื้อหนาพรีเมียมอย่างดีอย่าลืมรหัสด้วยนะคะเวลาโทรสั่งอย่าบอกว่าไม่มีรหัสนะแม่ๆนะบอกรหัสตลอดเลยดอเด็ก294ค่ะตามด้วยสีขาว339 บาทเท่านั้นนะแม่ๆนะถ้าแม่จะรับตัวนี้รหัสดอเด็ก294นะรหัสดอเด็ก294ตามด้วยสีแดงนะคะเป็นแดงเลือดหมูนะแบบนี้นะสีต่อไปถ้าจะรับตัวนี้รหัสดอเด็ก294ตามด้วยสีฟ้านะคะแม่ๆตัวนี้จะเรียกว่าสีฟ้านะอกหน้าผ้าน้อง50นิ้วความยาวชุดน้องอยู่ที่41 นิ้วนะคะน้องเป็น39 บาทอย่าลืมรหัสด้วยแม่ๆดอเด็กค่ะ294นะคะสำหรับตัวนี้จะเป็นสีดำ แม่ดูดีๆนะตัวนี้ถ้าแม่จะรับตัวนี้ รหัสดอเด็ก294นะคะแม่ตามด้วยสีกะปินะคะตัวนี้นะและถ้าแม่จะรับตัวนี้นะคะรหัสดอเด็ก294ตามด้วยสีชมพูตุ่นๆนะแม่ดูดีๆสีเขาต่างกันนะคะเวลาแม่สั่งบอกรหัสบอกสีถูกๆได้ของตรงแบบไม่ต้องบอกรายละเอียดเลยสีตัวนี้นะคะแม่จะเป็นสีกะปิรหัสดอเด็ก294ค่ะถ้าแม่จะรับตัวนี้รหัสดอเด็ก294ตามด้วยสีชมพูตุ่นๆหนูจัดให้แม่ๆที่ปล่อยหลุดจองเสียดายแล้วไม่ได้สั่งแล้วมั่นใจก่อนค่อยสั่งนะคะแม่ๆถูกใจมั่นใจจริงๆค่อยโทรสั่งอย่าปล่อยหลุดจองไม่ต้องรีบสั่งค่ะแม่ๆเอาให้เราถูกใจเพราะว่าเวลาแม่ปล่อยหลุดปล่อยตีของตีกลับนะไม่ได้สั่งของแล้วส่วนใหญ่จะเป็นแต่ลูกค้าใหม่แม่ๆเพราะว่าลูกค้าที่สั่งประจำอ่ะเขาจะรู้เขาจะไม่ปล่อยของตีกลับนะแม่ๆนะถูกใจมั่นใจ ฟังรหัสแล้วฟังสีดีๆแล้วเวลาโทรมา ส่งของไปแล้วแม่ยังบอกว่าไม่ใช่รหัสนี้ไม่ใช่มันทีนี้มันแก้ไขอะไรไม่ได้เพราะของออกไปแล้วค่ะแม่แม่และหนูก็ไม่ได้ไปยัดเยียดรหัส คือมันคุ้มตัวนี้หนูบอกแม่ๆเลยเดินข้างนอก690อัพ ลูกค้าที่เป็นลูกค้าประจำโทรบอกสั่งตลอดเขาบอกเลยข้างนอกขาย690นะแต่ตัวเนี้ยหนูให้แม่ๆไม่ได้บวกเลยแม่ดูราคาห่างขนาดนี้โปรจากโรงงานโปรดีๆอย่าปล่อยหลุดจองมั่นใจค่อยสั่งแม่ๆตัวนี้หนูให้แม่ๆนะจากโรงงานหนูไม่ได้บวกเพิ่มขนาดได้ยินราคาว่า690หนูก็ไม่ได้บวกแม่เพิ่มหนูยังให้แม่เท่าเดิมแค่339เพราะว่ามาจากโรงงานโดยตรงอยากให้แม่เป็นลูกค้าประจำจะได้สั่งกันทีนี้แม่สั่งไม่ได้เสียดายเนี่ย แบบนี้นะคะเอาให้ลูกค้าที่ปล่อยของตีกลับนะเสียใจไปเลยแม่แม่ไม่ได้แล้วงานสวยๆแบบนี้แค่339 บาทนะกับเดทลูกไม้ทั้งตัวแม่แม่ได้ไปแม่มีวาวแน่นอนเพราะว่าผ้าดีมากๆงานตัวนี้ค่ะ รหัสน้องดอเด็ก294นะคะตัวนี้นะตามด้วยสีกะปินะคะแม่ดูดีๆสีเขา อ่อนกว่าจะเรียกว่าสีกะปิสีที่เขาเข้มกว่าเห็นไหมตัวนี้จะเรียกว่าสีชมพูตุ่น ตัวนี้จะเรียกว่าสีกะปิอย่าลืมรหัสด้วยค่ะแม่ดอเด็ก2ไม่รู้ค่ะแม่แม่น้องเขารู้แค่ว่าแม่บอกรหัสและบอกสีเป๊ะเลยตรงกันแน่นอนแค่บอกรหัสและบอกสีตามที่หนูบอกอย่างเดียวเลยไม่ต้องคิดสีเองนะคะแม่แม่ ฟังสีที่หนูบอกว่าหนูถือตัวนี้แล้วแม่ชอบตัวนี้แล้วแม่ก็สั่งสีตามที่หนูพูดอย่างเดียวเท่านั้นถ้าแม่รับตัวนี้รหัสดอเด็ก294ตามด้วยสีดำเป็นดำสนิทนะมีติดเอาไว้ได้เลยค่ะแม่ดำใส่งานนี่แหละแล้วงานแพงเลยนะเวลาแม่ออกงานดำทีงานแพงเลยนะตัวเนี้ยหนูบอกเลยหมายถึงว่าชุดเขาดูแพงเลยนะคะแม่แม่ได้ไปไม่มีผิดหวังรหัสดอเด็ก ถ้าน้อง50นิ้วนะความยาวชุดน้องอยู่ที่41นิ้วไม่สั้นนะคะแม่แม่สุภาพปิดเข่าตัวนี้รหัสดอเด็กค่ะ294ตามด้วยสีฟ้า สวยจริงๆแม่แม่339 บาทมีตรงไหนไม่คุ้มแม่แม่คุ้มมากๆนะ รหัสดอเด็กค่ะรับสีนี้นะคะอ่อนกว่านะรหัสดอเด็ก294หนูจะเรียกว่าสีน้ำตาลอ่อนนะคะแล้วดูความพรีเมียม อัดพีชรอบตัวลูกไม้ทั้งหน้าและหลังสวยๆแบบนี้339 บาทรหัสด้วยนะคะแม่แม่ดอเด็ก294อยากได้สีนี้โทรบอกสีอย่าลืมบอกรหัสน้องแอดมินด้วยถ้าแม่จะรับตัวนี้ค่ะรหัสดอเด็ก294ตามด้วยสีน้ำตาลทองนะคะตัวนี้นะและสีสุดท้ายค่ะแม่แม่รหัสน้องดอเด็ก294ตามด้วยสีโอรสตุ่นๆตัวนี้หนูจัดให้แม่ๆนะแค่339 บาทเท่านั้นนะคะแม่ๆตัวนี้จะไปนานหน่อยเพราะว่างานขายดีมากกับงานตัวนี้นะคะลายสวยขายดีค่ะเดี๋ยวหนูจะเปลี่ยนลูกไม้ให้หนึ่งตัวเป็นโทนขาวดำอุ้ยโทนขาวดำคุมโทนนะแม่ๆนะ แต่หนูจะเปลี่ยนตัวโทนขาวดำไหนๆก็เอาลูกไม้ตัวนี้ขึ้นแล้วนะ สั่งของก่อน 11 โมงนะแม่ๆนะจัดส่งของวันนี้นะคะจัด ของถึงเร็วแม่ๆ 2-4 วันได้รับชุดนะคะอันนี้ขึ้นอยู่กับขนส่งปลายทางแต่ส่วนใหญ่อะนะลูกค้าที่บอกนะก็ไม่เกิน3 วันบางที่ก็ได้แค่วันเดียวก็ถึงนะแม่ๆนะ ส่งของวันนี้นะคะแม่ๆ สั่งก่อน 11 โมงหลัง 11 โมงจัดส่งของไปวันพรุ่งนี้ไม่สะดวกก็สั่งตอนที่เรา ได้เลยแม่เอาที่เราว่างเราก็ค่อยสั่งค่ะ มาเดี๋ยวไปงานต่อไปให้นะแม่ๆนะเดี๋ยวไปลูกไม้ให้อีกหนึ่งรุ่นลูกไม้เขาจะเป็นโทนขาวดำเลยแม่ๆคุมโทนขาวดำนะคะ งานลูกไม้นะ อันนี้จะมีแต่ขาวดำนะคะแม่ๆอันนี้เปลี่ยนลายนะคนละลายเปลี่ยนลายคือเปลี่ยนรหัสน้องนะแม่ๆฟังดีๆนะเปลี่ยนลายเปลี่ยนรหัสนะไม่ใช่รหัสเดียวกันแล้วนะคะ แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวหนูดูรหัสให้นะ สั่งซื้อนะคะแม่ๆเวลาโทรหาน้องแอดมินนะแม่ๆ บางทีแม่โทรกันเยอะๆนะคะสายอ่ะอาจจะไม่ได้รับ ก็คือติดสายอยู่นะคะแม่ๆวางไปแป๊บนึงก่อนเดี๋ยวค่อยโทรกลับมาใหม่นะคะแม่ๆนะเพราะว่าเรามีแค่เบอร์เดียวนะคะเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าช่องอันนี้แม่ๆ คือเราป้องกันมิจจี้ให้แม่ๆนะทางร้านไม่มีทักหาแม่ๆก่อนเลยไม่อยากได้ของไม่ต้องโทรเองนะคะเวลาโทรมาบางทีอ่ะไม่มีคนรับสายคือเขาไม่ใช่ไม่รับนะแม่ๆนะติดสายอยู่นะคะแม่ๆติดสายเป็นสายซ้อนอยู่นะ รอแป๊บนึงค่ะวางไปก่อนแล้วค่อยโทรกลับมาใหม่ถ้าโทรแล้วน้องยังไม่รับอยู่ดีคือเขาติดสายเรื่อยๆแม่ add ไลน์ได้เลย add ไลน์นะแม่ๆก็เป็นเบอร์ที่โทรขึ้นเนี่ยเบอร์ที่แม่โทรมากับเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลย เวลาแม่อยากได้แล้วก็แม่เพื่อความรวดเร็วเวลาแม่ add ไลน์ปุ๊บนะแม่บอกรหัสไปเลยค่ะบอกสีบอกรหัสจะโอนหรือจะไปทางแจ้งให้เสร็จเลยรอสักแป๊บนึงเดี๋ยวน้องแอดมินเขาตอบกลับค่ะถึงตอนนั้นแล้วแม่ค่อยส่งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเข้าไปในไลน์แม่ไม่ต้องมาส่งหน้าช่องตรงนี้นะคะระวังมิจจี้ด้วยแล้วก็หนูเตือนหนูนะหนูแนะนำแม่ๆเลยนะแนะนำเลยว่าอย่าถามวนไปวนมาเพราะเราถามวนไปวนมาปุ๊บแม่ไม่ได้ของแล้วค่ะ เพราะว่าแม่สายอ่ะเขาก็รันไปเรื่อยๆทั้งโทรทั้งไลน์แม่ไม่ต้องถามวนไปวนมาแม่ฟังในไลฟ์เลยค่ะถูกใจมั่นใจว่าเราใส่ได้แม่โทรสั่งเลยบอกแค่รหัสแล้วบอกสี จบปุ๊บพอเราทำเร็วแล้วก็มีโอกาสได้ของได้เร็วกว่าค่ะแม่ไม่ต้องถามวนไปวนมาน้องเขาก็ไม่รู้ด้วยแล้วก็ตอบไม่ได้อีกก็ช้าอีกแล้วแม่ก็อดได้ของนะ มา เดี๋ยวจะไปงานตัวนี้แม่เป็นโทนขาวดำนะคะน้องเป็นขาวดำเขาเพิ่มแล้วนะแม่นะเก็บได้เลยนะคะตัวนี้นะ ลูกไม้พรีเมียมอีกแล้วแม่ทั้งตัวนะเดี๋ยวหนูให้ดูนี่ข้างหลังนะ ข้างหลังก็เป็นลูกไม้ข้างหน้าก็เป็นลูกไม้ชุดเดทนะคะเก็บได้เลยยังไงเราก็ใช้อยู่แล้วขาวดำนะคะแม่ มาฟังรายละเอียดดีๆก่อนโทรนะคะแม่ฟังให้มั่นใจก่อนตัวนี้น้องเป็นชุดเดทนะคะแม่เป็นเดทลูกไม้ทั้งตัวแม่ทั้งตัวอย่างดีซับในทั้งตัวเนื้อหนาแม่อย่างดี แม่ดูนะคะซับในเนื้อหนาอย่างดีเหมือนเดิมค่ะตัวนี้นะคะลูกไม้พรีเมียมเดี๋ยวขอซูมใกล้ๆจะไม่มีซับในแค่ตรงบ่าตรงนี้นิดเดียวค่ะแม่ไม่บางไม่โป๊และผ้าไม่สากผ้าไม่คันงานพรีเมียมเหมือนเดิมแขนน้องใส่สบายแม่ดูนะคะตรงแขนเขาไม่มีซับในนะคะแม่ชายกระโปรง แม่ดูความสวยนะอัดพีทให้อย่างดีเลยรอบตัวแม่ทั้งหน้าและหลังอย่างดีค่ะงานพรีเมียมเลยตัวนี้ อกหน้าผ้าน้อง50นิ้วนะแม่ๆความยาวชุดน้อง41นิ้วนะคะดูนะความสวยนะน้องเป็น free size ค่ะมีไซส์เดียวตามที่หนูบอกเลยนะอกที่ใส่สวยค่ะแนะนำว่าอกตั้งแต่38 40ค่ะ42นะ44 46ค่ะ48ไม่เกิน50นะแม่ๆรับตัวนี้ได้เลยทรงสวยและผ้าเขาสวยขนาดนี้เลยผ้านะมีน้ำหนักด้วยตัวนี้นะคะใช้ลูกไม้พรีเมียมซับในพรีเมียมแม่ได้ไปไม่มีผิดหวังตัวนี้งานสวยมากๆเลยตัวนี้นะคะหนูจัดโปรให้แม่จากโรงงานนะแม่ดูเนื้อนะ บอกเลยถ้าแม่เดินตามข้างนอกตัวนี้ลูกไม้พรีเมียมแบบนี้690 up นะ ตัวนี้นะเป็นโปรจากโรงงานให้แม่ๆนะจากโรงงานโดยตรงเลยนะคะแม่ๆให้แม่ๆแค่339 บาทกับงานตัวนี้นะคะชุดเดทลูกไม้พรีเมียมขนาดนี้แม่ๆหนูจัดโปรให้แม่ๆไปเลยแค่339 บาทฟังรหัสดีๆนะฟังรหัสแล้วฟังสีดีๆก่อนโทรสั่งนะคะตัวนี้รหัสดอเด็ก302นะคะแม่ถ้าแม่จะรับลายนี้รหัสดอเด็ก302นะคะจะเป็นสีค่ะ42นะ44 46 48นะคะตัวนี้ไม่เกิน50ใส่สวยค่ะทรงน้องสวยงานน้องคอกลมลูกไม้พรีเมียมทั้งตัวทั้งหน้าและหลังอย่างดีเลยนะคะชายกระโปรงอัดพีทรอบตัวสวยๆเลย ไม่มีซับในแค่ตรงบ่าตรงนี้นิดเดียวค่ะแม่ๆเห็นไหมแล้วเนื้อเขานะไม่บางไม่โป๊แขนน้องไม่มีซับในลูกไม้เนื้อพรีเมียมมากตรงตัวมีซับในให้ทั้งตัวทั้งหน้าและหลังอย่างดีเลยตัวนี้นะคะอกหน้าผ้าน้อง50นิ้วความยาวชุดน้องอยู่ที่41นิ้วจัดโปรพิเศษนะแม่ๆให้แม่เลย339 บาทกับงานตัวนี้นะคะ02ค่ะจะตามด้วยสีดำเก็บได้เลยนะคะตัวนี้มีติดตู้มันก็ได้ใส่ตลอดไปแล้วตัวนี้339 บาทสั่งของก่อน 11 โมงนะจัดส่งของวันนี้นะคะแม่ของถึงเร็วมากๆเลย 2-4 วันได้รับชุดนะคะสั่งหลัง 11 โมงจัดส่งของไปวันพรุ่งนี้ของก็จะช้าลงไปอีก1วันนะแม่ๆนะ ของร้านเรานะคะแม่ๆไม่มีอะไรมากแม่แค่บอกน้องแอดมินรหัสและสีนะคะได้ของตรงปกตรงแบบแล้วไม่ต้องบอกรายละเอียดน้องเขาเลยน้องเขาไม่รู้แม่ๆหนูขอปล่อยโปรตัวนี้ให้อีกทีนึง อีกรุ่นระวังใครทักมากดวางเลยค่ะของร้านเราแม่ๆไม่มีทักหาไปสั่งให้ลูกค้าสั่งซื้อไม่มียัดเยียดของให้แม่ๆฟังเองให้ถูกใจให้ชอบใจมั่นใจแล้วว่าเราสั่งได้ค่อยโทรสั่งกับทางร้านนะคะแม่ๆหนูปล่อยโปรตัวนี้ให้อีกนิดนึง ตัวนี้นะคะแม่ๆดูนะ น้องเป็นผ้าเทพตัวเดิมเลยค่ะ ชุดนี้เป็นชุดเดทยาวนะแม่ๆเป็นเดทยาวผ้ายืดวุนเวฟนะคะเนื้อผ้าของเขาจะมีน้ำหนักค่ะแม่ๆตัวนี้เนื้อผ้าน้องทิ้งตัว สำคัญเลยตัวนี้นะคะผ้าน้องซักไม่ต้องรีดค่ะใส่ยาวๆคุ้มๆเลยแม่ๆเนื้อผ้าน้องไม่ย้วยนะคะเนื้อผ้าของเขาจะมีความนุ่มหนานุ่มใส่สบายแม่ดูไม่ได้หนาวเวอร์ค่ะผ้าน้องไม่มีซับในนะชุดนี้ผ้าซักไม่ต้องรีดดีมากๆดีตรงนี้แม่ๆเป็นผ้าเทพที่หนูเป็นผ้าเทพก็คือตรงนี้ผ้าซักไม่ต้องรีดใส่ยาวๆคุ้มๆแม่ๆเนื้อทิ้งๆแบบนี้และเนื้อผ้าน้องไม่ย้วยเลยทรงอยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นค่ะส่วนด้านหลัง ก็เป็นลายสวยๆนะคะแม่ๆด้านหลังเป็นลายสวยๆแบบนี้เลยค่ะความยาวชุดน้อง49นิ้วน้องเป็น free size แม่ๆไซส์เดียวตามที่หนูบอกเลยอกที่ใส่สวยค่ะแนะนำว่าอกตั้งแต่38 40 42นะคะแม่ๆ44ค่ะ46 48ไม่เกิน50รับตัวนี้ได้เอ้ยโอ้แม่ขอโทษค่ะไม่เกิน48นะตัวนี้อกหน้าผ้าเข้า48นะคะแม่ๆอกที่ใส่สวยอกตั้งแต่38 40 42 44 46ไม่เกิน48แม่ๆรับตัวนี้ได้เลยชุดเดรสยาวตัวนี้นะคะแม่ๆอกหน้าผ้า48นิ้วความยาวชุด49นิ้วหนูให้โปรแม่ๆจากโรงงาน229บาทกับงานตัวนี้ค่ะให้แค่229บาทนะแม่ๆนะอย่าลืมรหัสนะคะแม่ๆถ้าจะรับตัวนี้นะรหัสน้องเขาจะเป็นรหัสดอเด็กนะคะแม่ๆ184นะคะถ้ารับงานตัวนี้รหัสดอเด็ก184ตามด้วยสีเหลืองตัวนี้229บาทและอีกหนึ่งสีนะคะแม่ๆรหัสดอเด็ก184รหัสดอเด็ก184ตามด้วยสีเขียว229บาทเท่านั้นนะคะชุดเดทผ้าเทพตัวเดิมเลยอกหน้าผ้า48นิ้วความยาวชุดน้อง49นิ้วน้องเป็น free size แม่ๆมีไซส์เดียวตามที่หนูบอกอกที่ใส่สวยคืออกตั้งแต่38 40 42 44 46ไม่เกิน48รับตัวนี้ได้เลยน้องเป็นเดทยาวนะคะจัดให้แม่ๆเลยแค่229บาทนะดูงานรหัสดอเด็ก184ค่ะตามด้วยสีเขียวตัวนี้นะคะและอีกหนึ่งสีนะคะแม่ๆรหัสดอเด็ก184ตามด้วยสีเหลือง229บาทมีสีตามที่หนูบอกอย่างเดียวเท่านั้นนะแม่ไม่มีสีอื่นนะคะสั่งของก่อน 11 โมงแม่ๆจัดส่งของวันนี้หลัง 11 โมงจัดส่งของเป็นวันพรุ่งนี้ของก็จะช้าลงไปอีก1วันนะคะแม่ๆนะ สั่งของทางร้านนะแม่ๆแค่บอกรหัสและบอกสีแม่ไม่ต้องบอกรายละเอียดอะไรเลยนะน้องแอดมินเขาไม่รู้นะคะแม่จะได้ของตรงปกตรงแบบนะ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะแม่ๆเดี๋ยวเจอ มีไลฟ์ทั้งวันแหละแม่ๆมีไลฟ์ตลอดเดี๋ยวหนูขอไปให้อีกหนึ่งรหัส เดี๋ยวขอปล่อยโปรให้อีกหนึ่งรหัสนะสักครู่นะคะแม่ๆนะ สักครู่นะเดี๋ยวหนูปล่อยโปรให้อีกหนึ่งรหัสนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะแม่ๆนะ มาตัวนี้ถ้าแม่จะรับนะรหัสใส่ได้ยาวๆเนื้อผ้าไม่ย้วยค่ะตัวนี้นะคะเนื้อผ้าน้องเขาจะมีความนุ่มหนานุ่มไม่ได้หนาเวอร์แม่ดูนะผ้าใส่สบายผ้าน้องไม่มีซับในที่สำคัญซักไม่ต้องรีดคุ้มๆทรงสวยแบบนี้เลยค่ะแม่ๆอยู่ยาวๆเลยงานน้องเป็นคอปกแบบนี้ซิปน้องตรงนี้เขารูดได้เอาที่เราชอบรูดขึ้นรูดลงได้เลยค่ะแขนยาวใส่สบายนะพับแขนปล่อยแขนทกแขนได้เลยค่ะมีกระเป๋าทั้งสองข้างแม่ๆกระเป๋าลึกตัวนี้ใช้งานได้ส่วนด้านหลังก็เป็นลายสวยๆผ้าดีใส่สบายค่ะตัวนี้นะอกหน้าผ้าน้อง48นิ้วความยาวชุดน้อง49นิ้วน้องเป็น free size แม่ๆไซส์เดียวตามที่หนูบอกนะอกที่ใส่สวยค่ะแนะนำว่าอกตั้งแต่38 40 42 44 46 48นะคะไม่เกิน48แม่รับตัวนี้ได้เลยทรงสวยใส่สบายๆตัวนี้หนูให้โปรแม่ๆแค่229บาทเหมือนกันค่ะอย่าลืมรหัสด้วยถ้าแม่จะเอาตัวนี้รหัสดอเด็ก186ตามด้วยสีน้ำเงินแม่ดูลายนะ229บาทมีตรงไหนไม่คุ้มแม่และอีกหนึ่งสีรหัสดอเด็ก186ค่ะตามด้วยสีแดงน้องจะเป็นแดงเลือดหมูนะชุดเดทยาวตัวนี้นะคะหนูให้แม่ๆแค่229บาท อกหน้าผ้า48นิ้วความยาวชุด49นิ้วน้องเป็นเดทยาวนะตัวนี้เป็น free size ไซส์เดียวตามที่หนูบอกค่ะอกที่ใส่สวยแนะนำว่าอกตั้งแต่38 40 42 44 46ไม่เกิน48รับตัวนี้ได้เลยทรงสวยใส่คุ้มๆผ้าน้องซักไม่ต้องรีดผ้าทิ้งๆแบบนี้เลยเป็นผ้าเทพตัวเดิมเลยรหัสดอเด็ก186ตามด้วยสีแดงเลือดหมูนะคะหนูให้แม่ๆแค่229บาทและอีกหนึ่งสีรหัสดอเด็ก186ตามด้วยสีน้ำเงินค่ะ229บาทมีตรงไหนไม่คุ้มแม่ๆสั่งของก่อน11โมงหวาน ส่งของวันนี้นะคะแม่ๆของถึงเร็วมากๆ 2-4 วันได้รับชุดสั่งหลัง11โมงจัดส่งของเป็นวันพรุ่งนี้นะคะแม่ๆของก็จะช้าลงไปอีก1วัน ฝากกดติดตามช่องนะแม่ๆนะเดี๋ยวเจอกัน อีกรอบหนึ่งนะคะสั่งย้อนหลังได้เลยนะคะ